สองสาม สี่ห้าหกเห็นไหมมันก็จะไม่ขึ้น เพราะว่า P ตัวเล็กไง
เติมที่สองเครื่องเหรอ
นะครับ
มีสอง สองเครื่อง
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับ
มันมีสองเครื่อง
ต้องมาให้มันเป็น P ใหญ่นะ ปึ้งเห็นไหมพอเป็น P ใหญ่ปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะขึ้น นะครับเห็นไหมมันจะขึ้นแดงหมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็ตรงกันนะครับ แล้วเราก็กดนะครับ ครับกด นี่ก็ต้องมาใส่เบอร์นี้อีกฮะ ใส่เบอร์นี้ นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์หกสี่เก้าเจ็ดหนึ่งแปดห้าหนึ่งหนึ่งแปดแปดห้า หนึ่ง อ่ะห้าแปดเหรอหนึ่งแปด ห้าแปดเกิดมาก อ่ะทีนี้รหัสนะครับก็เหมือนเดิมเลย เออรหัสเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ที่